สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันใน FIFA 23 ทางด้านของกัปตันคิมซีรีส์กันใน part ที่ 2 ครับผมอยู่กับทางด้านของจุนโฮนะครับผมนี่ วันนี้จุนโฮหิวนะผมก็เลยมาอยู่ทางด้านหน้าร้านซูชิภายในเมืองซองนำนะผมว่าหิวข้าวจังเลยนะหาอะไรกินดีกว่านะ ขอสั่งแซลมอนนิกิริสักที่หนึ่งได้ไหมครับอู้เชิญเลยค่ะฉันเลี้ยงเลยนะคะขอให้เธอเล่นนัดแรกได้เก่งมากเลยนะคะหวังว่าเปิดสนามเนี่ยจะทำได้ดีนะคะโอ้โหนี่พี่สาวก็ดูฟุตบอลด้วยเหรอครับอุ้ยทุกๆคนในเมืองนี้ต่างก็รักทีมฟุตบอลซองนำหมดแหละและตอนนี้คุณคือแสงของเรานะเพราะฉะนั้นได้โปรดพาทีมเราไปอยู่จุดสูงสุดด้วยเถอะนะคะ อ้าวที่ห้องฝึกซ้อมของซองนำนะผมเยเด้กัปตันคิม เอ้ยทุกคน อะไรอะเรียกแล้วก็ไม่พูด
Don't get up, mate.
เอ้ยอย่าไปคิดเรื่องมากเกินไปแล้วกันนะ ดูเหมือนว่าจะเอา รายชื่อผู้เล่นมาแปะหรือเปล่าครับผม เราต้องมาดูกันต่อด้วยครับผมว่ากัปตันคิมยังจะได้ลงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ความฝันในตอน pre-season นะครับผมเอ้ยดูเหมือนเมื่อกี้มันจะไม่พอใจไปละเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ เฮ้ยนี่มัน ชื่อเราไม่ใช่เหรอเยเด้เป็นกัปตันต่อไปนะครับผมเจ้าหนุ่มน้อยเยเด้ โอเคครับผมคุณผู้ชมหลังจากสร้างปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ไปใน part ที่แล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมทางด้านของ kim junho นะครับผมจะได้เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการสักทีแล้วนะครับผมวันนี้ศึก k-league นะครับผมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับผมซองนำ FC นะครับผมจะต้องออกไปเยือนทางด้านของโปฮังนะครับผมซึ่งในศึก pre-season มาเนี่ยเราเพิ่งจะเอาชนะโปฮังมาได้แบบสุด สุดเดือดเลยครับผม2-1 โดยได้2ประตูจากทางด้านของ kim junho ของเรามาด้วยนะครับนี่ครับผมเขาบอกเลยนะว่าผมพาดหัวข่าวว่าเป็นบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ของ kim junho นะผมหลังจากที่เล่น pre-season ได้อย่างน่าประทับใจนะผมจนหลายๆฝ่ายเนี่ยจับตามองว่าเฮ้ยโค้ชเนี่ยเชื่อใจถึงขนาดให้เป็นกัปตันทีมแค่เฉพาะ pre-season หรือเปล่าปรากฏไม่ใช่นะครับผมเนี่ยกำลังจะเริ่ม k-league แล้วเนี่ยปลอกแขนกัปตันทีมยังอยู่กับทางด้านของเจ้าหนู kim junho อยู่เลยครับผมสมแล้วที่ได้ฉายาว่ากัปตันคิมนะครับผมเอาละครับผมและนี่คือเศษรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะผมโปฮังเจ้าบ้านเนี่ยมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเพียวกุ๊กนะครับผมเซนเตอร์แบ็กเป็นชังแรกับทางด้านของแกรนนะครับผมแบ็กซ้ายแฟนเดอร์สันแบ็กขวาควางฮุนคู่กลางจองวูนกับโอบดันนะครับผมปีกซ้ายเนี่ยคิมอินซุงปีกขวาจองแจฮีนะครับผมกลางรุกเป็นโกยงจุนและศูนย์หน้าเป็นซีก้านะครับผมส่วนด้านของซองนำเนี่ยมาผมที่ผมบอกจาก part ที่แล้วว่าแม่งเล่น เน้นเล่นหลังเยอะจริงๆครับผมหลังอะเซนเตอร์แบ็ก3ยังมีแบ็กซ้ายขวาอีกนะครับผมโอ้โห สุดๆไปเลยครับผมศูนย์หน้าตัวความหวังเราก็ลีจองโฮนะครับผมยิงประตูได้น้อยกว่าคิมทางด้านของ kim junho ซะอีกอะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าทางด้านของจุนโฮคุงเนี่ยจะสามารถนำทีมออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ เอาละ ครับผมตอนนี้ศึก
After weeks of anticipation, we get to find out for real what is going to happen.
ฟุตบอล k-league วันกำลังจะเริ่มต้น ขึ้นแล้วครับผม ก้าวแรกอีกที่สำคัญนะผมของคิ
A special occasion.
มจุนโฮนะ
It is the first match of a brand new campaign.
ครับผม หรือกัปตันคิ มของเรานะฮะ วันนี้นะครับผมจะต้องเจอกับโปฮังและดูเหมือนมันจะเป็นดาร์บี้แมตช์ซะด้วยนะครับผมมาครับผมเจอกับความกดดันที่แท้จริง
Don't go anywhere. We'll have all the action for you live
มาดูว่าจุนโฮ จะรับมือมันได้หรือไม่นะครับ
next. Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
เอาละครับเรามา กันที่สนามสเตเดียมฮั งกุกนะครับผม ที่ประเทศเกาหลีนะครับผมโปฮัง จะเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือน
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West Ham United midfield man.
ของซองนำนะครับ ผม วันนี้นำ ทีมโดยกัปตันคิมนะครับผมมาแล้ ว ก็อย่างที่รู้นะครับผมว่าซองนำเนี่ยคือทีมที่มีค่าพลังน้อยที่สุดนะครับผมใน k-league เลยนะผมว่ากันว่าง่ายๆก็คือ ทีมที่อ่อนที่สุดนะครับผมวันนี้มาเจอกับโปฮังและเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับผมมาเรามาดูว่าโชคชะตาของซองนำเนี่ยจะเปลี่ยนไปได้ไหมจากการนำทัพของกัปตันคิมของเรานะฮะ
And I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
เอาแล้วครับผมทางด้านของโปฮังสตีล เลอร์จะเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับผม
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
คิมจังวู ให้มาที่คิมอินซังนะครับผม เอาละ ส่วน kim junho เนี่ย เราเตรียม
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
ที่จะเข้าบอลแล้วครับ ผม ซีก้า ให้มาที่เรียบร้อยอ่านชื่อไม่ทัน โดนแย่งไว้ก่อนแล้วครับผมมา
Stuart, what are you expecting to see?
หัวใจ หลักทุกอย่างของทีมครับ ผมคิมจุนโฮ
Well, Derek, I think these away fans have come here more in hope than expectation,
หรือ กัปตันคิม ของเรา เรียกบอลจากจองโฮและ
because without doubt, they are one of the favourites to go down.
ขวา สุดไปครับผมทางด้านของปาร์คจีวอน
Let's just hope they play well today.
จีวอนขึ้นมา ยิงโอ้โหยังติดบล็อกไว้ได้อยู่แล้วต้องทำไงครับ
Got to score! Splendid defending.
<laughs> โกยสิโยม โกยโกย แผงหลังเอ้ยชิบ หายแล้ว
Lovely ball over the top.
ครับผมโอ้โหหยอดมาซีก้าลูกนี้ ไม่ต้องกลัวเพราะ
Terrific defending to stop them progressing.
ว่า ฉันคนนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วยังไงล่ะมา เราเป็นทุกอย่างครับผม
And back with Kim.
แย่งบอลเสร็จก็ต้องเอาบอลให้มาที่จองโฮจองโฮ
This looks threatening. Oh, but just unable to
เอายังแย่งได้เรียบร้อยเตรียมตัว
the lead here.
ซัดโอ้โห
Oh, he's been denied,
ติดเซฟอยู่ครับผมเอากอง
and they remain locked together.
หลังมายิงมันก็จะค มๆได้แค่นี้แหละฮะ
Chance.
corner kick เปิดมา
Trying to deliver effectively.
แล้วยังไงล่ะ กัปตัน kim junho ครับผมนี่ประตูแรกของซองนำจะมาจากใครไม่ได้เลยถ้าไม่ได้มาจากเจ้าหนูจุนโฮนะครับผม เด็กน้อยกัปตัน
Well, here it is again.
ทีมเด็กน้อย
It's a good delivery from the corner, and it's a comfortable finish in the end,
wonderkid ของทีม เลยนะ ผันตัวจาก นัก ร้องเคป๊อป
which is made to look so easy.
นะครับผมมา เป็นทางด้านของสุดยอดปราการหลังตัวแกร่งของซองนำนะครับผมและนี่ฮะ
It's a lovely goal.
จากทีมที่เขามองกันว่าจะตกชั้นมากที่สุดนะผมเราจะมาเปลี่ยนโชคชะตาของทีมให้ได้นั่นแหละคือเป้าหมายของ kim junho ในฤดูกาลนี้นะครับ เอาแล้วครับผมแต่ว่านำแล้วเราก็ <laughs> ชะล่าใจบ่ได้เพราะว่าทีมมันพร้อมเสียประตูตลอดเวลาเลยนะเอาโอเคจังหวะนี้ดักดีฮะจุนโฮเรียกเพื่อนแล้วครับผมเฮ้ยมาแล้วไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าฉันคนนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วยังไงล่ะแต่ว่า
And given away. And Kim with it.
ตอนเนี้ย มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาครับผมเพราะว่า
And they continue to advance,
ไม่มีทางเลยที่จุนโฮจะ เล่นอย่างนี้ได้ทั้งเกมนะ
and a lot of options here.
ผมแรงหมดก่อนแน่นอนนะ มาเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบบุกได้ต้องรีบบุกครับผม มาเพื่อนโอเคให้มาแล้วขอโอ้โห ตกลงนี่มันกองหลังหรือกองหน้าวะเนี่ย วิ่งหาช่องดีเหลือเกินครับผมทางด้านของ kim junho นะเกือบจะซัดประตูที่2ให้กับทีมแล้วก็เจ้าตัวได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ เป็นลูก corner kick ครับผมลุ้นอีกมาอีกแล้วครับผมโอ้ยแต่ว่าจังหวะนี้ <laughs> ล้มเป็นลูกขนุนเลยครับผมยังได้อยู่ครับผมที่ซองนำนะครับผมจีวอนออกมา junho ไปเองครับผมเพราะว่ามีความไวนะครับผม kim junho ตบกลับเข้ากลางเอ้าถึงด้วยเรียบร้อยเลยครับผม2-0นะฮะ ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนยิงด้วยครับผมเพราะว่า <laughs> อ่านชื่อพี่ๆยองในทีมไม่ทันนะนอกจากจะเป็นดองวูนนะครับผมปีกซ้ายของเราอะ โอ้ต้องบอกว่าบอลมันกระชอกแล้วไปถึงพอดีนะครับผมถือว่ามีดวงนิดๆด้วยละ นี่ครับผมจังหวะ junho ตบกลับเข้ามาครับผมนี่ไง สกัดแล้วไม่ออกครับผมเลยโดนลงโทษซะเลยครับผมทางด้านของโปฮังนะฮะ นี่ครับผมประตูนี้สำคัญนะฮะ 2-0 แล้วแบบนี้เราค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นแล้วจะไปไหนล่ะ กองหลัง5ตัวแล้วมาแล้วครับผมมาควบมาอีกแล้วครับผมโอ้โหกัปตันของเรานะครับผม ฟิตเหลือเกินแล้วครับผมและโอ้โหต่อบอลดีด้วยไปแล้วครับผมทางด้านของแจวอน ยังไงให้มาโอ้โหพี่ให้ช้าไปนิดนึงอะยองโอ้โห อดเลยครับผมประตูที่3โอ้มาแล้วโอหัง ดักสวย มาครับ junho kim junho ฝากบอลไปที่จองโฮมึงช้าอีกแล้วอะพี่เวและโดนเลยครับผมโอ้โหเนี่ยแหละจังหวะอันตรายครับผมเพราะว่า junho มันขึ้นไปแล้วไง
Turning point. The fans are certainly hoping so.
corner kick แล้วผม ให้สั้นมาเปิดมาตรงกลางลูกนี้ ยกมาโดนเคลียร์โดยทางด้าน junho ครับผมนะเดี๋ยวจะหาว่าเกมรับเรากระจอกนี่ดู <laughs> เกมรับเราเป็นงานหลักอยู่แล้วนะครับผมแค่ต้องขึ้นมาเติมเกมด้วยเอ้ยระวังระวังลูกนี้ตอกส้นกลับมายังไงเรียบร้อยโอ้โหนี่พลังแห่งเพื่อนพ้องครับผมมาว่ะ junho สวนกลับอีกแล้วนะครับผมดองวูน จองโฮออกมาทางซ้ายนะครับผมที่โอ้โห เอาละเริ่มกลับมาเล่นแบบเดิมแล้วเพื่อนกู เริ่มจะกลับมาเป็นซองนำจอมทำพลาดอีกแล้วโอ้โหซีก้าร่างกายแข็งแกร่งมากครับผมให้มาตรงกลางชนไว้ครับผมโอ้ เวและผู้ตัดสินแม่งให้เป็นฟรีคิกแล้วเราไว้ใจเพื่อนได้ไหมเล่นเร็วเปล่า ไม่เล่นเร็วแล้วครับผม ไม่เล่นเร็วแบบนี้เดี๋ยวกูไม่ไว้ใจกูไปก่อนแล้วกูดักก่อนแล้วครับผม แจฮีปุ้ยเกือบไปเอ้ยยังไม่พ้นอันตรายโอ้โห แล้วผู้ตัดสินก็เป่า จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยสุดมันครับผมโอ้โหโปฮังนะผมตามหลังอยู่ 2-0 แต่ว่ารูปเกมท้ายครึ่งแรกเนี่ยเขาเริ่มมาแล้วนะครับผม แล้วผมเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับผมซีก้ามาอีกแล้วครับผม
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
มาสิ เพราะว่าฉันคนนี้เนี่ยเอาชิบหายแล้วอยู่ตรงนี้แล้วไงล่ะ
Alert piece of defending.
สุดยอดครับผมดักเอาไว้ได้ดีมากฮะสำหรับ kim junho และเติมมาแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่เติมเห็นไหมครับผม มันหาช่องกันช้ามากเนี่ยจุนโฮต้องขึ้นมาเติมให้แล้วนะนี่ครับผมเติมแต่ละทีต้องทำให้ได้ประโยชน์
Great effort to keep that one in play.
สูงสุดที่สุดนะ
That's a super ball over the top.
โยนมานะโอ้โหใคร โอ้โห
And he clears it out of harm's way.
เพื่อนไม่ได้มีจักรยานนะครับพี่เล่นอย่างนั้นแต่ยังได้อยู่ครับผม ดองวูน ไม่ เป็นไร
Along you go, says the referee.
ฉันยังอยู่ตรงนี้ทั้งคน
Advantage.
มานี่มานี่มองหาใครไม่ได้มาครับผมจุนโฮเชื่อไหมบอลมาจุนโฮเอาว่าช็อตโอ้โห ติดหัวใครวะ
Able to get a body in the way.
นั่นน่ะอินเบลดเลย ครับผมทางด้านของโปฮะโอ้โหมันมาแล้วว่ะ ขีมินซังไอ้ มาไม่เป็นไรเพราะฉันคนนี้เอ้าเชียแม่งเอ้ยกดผิดเคลียร์บอลเฉยเลย
What a shopping pass, really.
ฉันคนนี้น่ะ อยู่ที่ ตรงนี้เอ้าเชียแล้ว
Wanderson.
อย่านั่นนี่โอ้โห
That really would have changed the equation had it gone in, Stuart.
ไม่ทันแล้ว ผม คือด้วย ความที่ว่าแกยัด เซนเตอร์มา
Well, he needed to score there.
3 ตัว
That may just have given them some hope.
มันไม่ใช่ แผนที่ดี เลยนะผมมันทำให้ยูอะเล่นแล้วงงมากเลยว่ากูต้องยืนตรงไหนนะครับผม โอ้โปฮังพับเกมเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะดูหลอดเลือดเนี่ยจุนโฮมันหมดแรงแล้วนะครับเนี่ย
Oh, a lovely ball.
โอ้โหมาใหญ่ล็อกกลับมาซัดวอลเล่เรียบร้อยเลยครับผมโอ้
You never know.
ดีว่าโดน ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับผมเหลืออีกแค่ประมาณ3
They still believe in themselves.
นาทีถ่วงเวลาไว้ก็น่าจะพอแล้วครับ ผม
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross.
เพื่อน มันก็ไม่เอาอะไรแล้วครับผมคือในตอนที่
It's pitch perfect. And then what a strike.
กัปตันคิมมันหมดเนี่ย
That's hit with such ferocity.
จุนโฮน้ำมันหมดเมื่อไหร่ เนี่ยเรียบร้อยเลยครับ
Certainly no stopping that.
ผม
That's a great goal. And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
เค แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบการ แข่งขันไปที่เรียบร้อยครับ ผมนัดแรกครับ ผมใน k-league เนี่ยถือว่า
Well, what a way to start the season.
ซองนำ เนี่ยก็พลิก
They passed it well, they looked organised, and they deserved their win.
เขาเรียกว่า พลิกล็อกเอาชนะ ทางด้านของโปฮัง ไปได้นะครับผม
It's a great result.
สุดมาเลยครับผมเกมนี้2-1ครับผมได้ประตูจาก kim junho แต่ครึ่งแรกนะครับผมกับทางด้านของดองวูนะครับผมส่วนทางด้านของโปฮังเนี่ยไม่ได้ประตูตีไข่แตกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังแต่ว่าสุดท้ายก็ไล่ไม่ทันนะผมดูเรตติ้งซะก่อนนะ 8.9 นี่ครับผมทางด้านของจุนโฮก็กลายเป็น man of match นะครับผมโขกประตูแรกของตัวเองใน k-league ได้ตั้งแต่นัดแรกเลยนะผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าทีม <laughs> โอ้เล่นแล้วปวดหัวมากเลยครับผมเข้าใจแล้วว่านี่คือทีมที่อ่อนที่สุดใน k-league จริงๆครับผมแต่เนี่ยแหละเฮ้ยคือชัยชนะที่ดีที่สุดและน่าจดจำสุดคือชัยชนะที่มันได้มายากลำบากที่สุดยังไงเล่าโอเคครับผมนัดที่2ใน k-league เนี่ยทางด้านของทรงนำจะได้เล่นในบ้านของตัวเองแล้วนะผมจะเจอกับทางด้านของอินชอนยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่6นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูเกมกันต่อเลยดีกว่าครับผม let's go ไม่การเสีย เวลาครับผมเรามาต่อกันที่แมตช์ที่
And a warm welcome on what is a fine day for football.
2 เลยครับผมวันนี้ ซองนำนะผมจะได้เล่นในบ้านเจอ
I'm delighted to be able to report.
กับ อินชอนยูไนเต็ด นะผมอินชอน
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
นี่ทุกคนน่าจะคุ้นหูกันดีครับผม ก็ เมืองที่ เป็นสนามบินของเกาหลีใต้ยัง ไงแหละครับผม มาวันนี้ทางด้านของจุนโฮนะครับผมก็เป็นที่จับตามองสำหรับแฟนๆฟุตบอลใน k-league มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจริงๆก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วจากการที่อยู่ในวง K-POP ของประเทศเกาหลีนะครับผมวงซูเปอร์ซีเนียร์นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผันตัวไปนักฟุตบอลตามคำขอของคุณปู่นะฮะมาตัวที่2ของ kim junho กันครับผมว่าจะเป็นยังไง นัดแรกต้องบอกว่าเราทำผลงานได้ดีเลยนะผมก็ช่วยให้ซองนำโอ้ชิบหาย ชนะมาท่าเยอะท่าเยอะก็โดนก่อนเลยครับผม และมาแล้วครับ โอ้ดูเหมือนอินชอนจะไม่ได้อ่อนเหมือนโปฮังว่ะ โดนยิงวิโขกทิ้งออกไปได้ก่อนนะผม จะ
Experience like for you, Stuart?
ยังไม่พ้นเขตอันตรายนะโอ้เราขึ้นเกมไม่ได้เลยครับผมโดนอินชอนเขา
Worst experience of your life, depending how you play.
โหมใส่นะครับผมนี่กูเล่นเจ้าบ้านนะเนี่ย
Still going to do okay today and go on and have a very good career.
อย่ายิงหยุดยิง หยุดยิงไม่ ได้หรอกเพราะว่าใช้คนนี้เอาเชีย อย่า ดักไว้ได้สุดยอดครับผม kim junho และมาแล้วครับผมกัปตันคิมของเรามานี่มานี่
Shim Dong-woon.
ยอง พี่ครับเนี่ยแหละเพราะ ว่าเราเป็นพี่เราเป็นน้องทุกคนนะครับผม
And back with Kim.
จุนโฮโอ้โหลูกนี้เอ้ยยังได้ว่ะ
Cut out.
ยังได้ ว่ะโอ้โห
Now what can they do with the ball?
พี่จีวอนพี่ไม่ใจสู้เลย ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าฉันคนนี้น่ะ
Gerso.
มาที่ตรงนี้แล้วยังไงล่ะโอ้โหนี่ไง ครับผมเถนกวาดลาไปหนึ่งที
Ball's gone.
และจะเป็นเกมสวนกลับของซองนำแล้วนะครับผมโอ้โห ปวดหัวเลยกูล้อเบรกแตกเลยครับผมจังหวะเมื่อกี้เพื่อนส่ง ไม่เป็นไรมา
Shin Jin-ho.
ฉันคนนี้อยู่ทั้งทีอ่ะ จะพาทีมให้มันไปไกลกว่านี้ยังไงล่ะ จินโฮ เฮ้ยจินโฮคล้ายจุนโฮยังไง มาตรงกลางแล้วก็เซตไอ้เชี่ยแย่งไม่ได้
Could be threatening.
ย่าสวย
Oh, he's blocked it.
เวมา เวเดี๋ยวคนหลายๆคนถามนะครับผมพี่พูดภาคแรกคืออะไรเวแปลว่าทำไม อ้าวแล้วลูกนี้มาแล้วครับผมเพราะว่าฉันคนนี้นะยิงแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้โหยิงโคตรเหี้ยแต่ว่าเข้าประตูเฉยเลยนะครับผม ยิงสมมันกองหลังจริงๆครับผม kim junho แต่คุณผู้ชมดูดิฮะใครถ้าแบบมายังมาเม้นมันมีนะมันยังมีคนมาเม้นแซะผมอยู่ว่าแบบทำไปเพื่ออะไร
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
คือ มึงให้กูเล่นเกม รับต่อไปเนี่ย
And there's certainly no doubt about the finish.
บอกเลยนะ ทีมอ่ะมีแต่จะเสียกับเสียอย่างเดียวครับผมแต่ถ้าจุนโฮอ่ะยัง
He really hits it with power and accuracy.
พยายามเติมขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม
Nothing the keeper can do about that.
นั่นแหละมันจะเป็นผลดีกับทีมและถ้าใครมาถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนตำแหน่งตอบง่ายๆครับผม ก็กูไม่เปลี่ยน
Pass the ball, but remaining patient.
มาอีกแล้วครับผมเกรสโก้ยังไงไปยังไงเจอเพื่อนละโอ้ ฉันคนนี้เนี่ยเรียบร้อยครับผมดักไว้ได้โคตรสวยและเป็นเกมสวนอีกแล้วนะผมจุนโฮฝากบอลมาจองโฮ จองโฮกลับมาที่จุนโฮ จุนโฮกระชากมาตรงนี้โอ้โห
Well, the stats show us that the hosts haven't played that much of the ball.
เรามีความไวแต่
That won't bother them because break.
ว่าค่า dribbling แม่งห่วย
Over it comes.
corner kick เปิดมาโอ้โห
Well, it has come to nothing.
โขกทิ้งออก ไปแล้วผม แทอินให้มาที่จุดโอ้โหสวยครับซัดซ้ายโอ้โห
Couldn't add to their advantage.
นี่คือ โอกาสดีที่จะบอลนำ 2-0 มากเลยซึ่งจริงๆอ่ะ
Well, that would have put them in complete control. He should have scored there.
ทุกโอกาสที่ยิงได้เนี่ยเราต้องควรจะยิงให้เข้านะแต่ กูเป็นกองหลังไงกูเป็นกองหลัง ได้เท่านี้ก็ดีละ เดี๋ยวใจเย็นนะโอ้ทดเวลาอ้าว ผู้ตัดสินแม่ง
That is that for the first half here.
โคตรเก๊กซึน เลย มึงเป่าจบแบบเนี้ยเดี๋ยวมึงเตรียมตัวโดนทีมเยือนไปด่าถึงห้องพักผู้ตัดสินนะครับผมแม่งเป่าเฉยเลยเขากำลังจะยิงอยู่แล้วอะแต่ไม่เป็นไรถือว่าเราเป็นเจ้าบ้านนะครับผมนำอยู่ 1-0 นะผมจากจุนโฮนะฮะยิง2นัดติดแล้วเด้อ ทีมที่มีกองหลังเอ้ยกองหน้าที่เล่นกองหลังได้นิดหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังไว้ดิบังไว้เยี่ยมมากเพื่อนสุดยอดครับพี่ ไม่มีเพื่อนสักคนอ่ะนี่พี่กูกันหมดอ่ะเนี่ยโอ้ยโอ้โหเชี่ยเคลียร์กันขึ้นมานี่บอกได้เลยว่าจุนโฮนะครับผม เวลาตายไม่ต้องไปหาดูเรื่องอะไรหรอกไอ้เหี้ยหัวใจวายตายน่ะเอ้ยมาแล้วครับผม
Pass, you just feel.
เพราะว่าฉันคนนี้น่ะมาดิพี่ยองยอง เว
And a poor ball.
โอ้โหแล้วกูจะลงทันยังไงอะครับผม เนี่ยแหละไม่ต้องถามหรอกว่าปอดแตกเพราะอะไร วิ่งไว้เปรตพวกนี้แหละ อย่าส่งเข้าในมาดิดักเยี่ยม
Really important piece of last-ditch defending.
ทำไงต่อครับ <laughs> เดินมาแล้วกูขึ้นใหม่ยังไงครับผมโอ้โห ถึงได้บอกว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าฉันคนนี้เนี่ย มาที่ตรงนี้แล้วยังไงล่ะ
Potential danger here.
อยู่ที่ว่าอย่างเดียวเลยว่า stamina จะหมดเมื่อไหร่นะผมสำหรับทางด้านของจุนโฮนะฮะ
Crossing opportunity.
มาพี่ชายเออนั่นแหละจุนโฮ kim junho มองหาช่องให้มาจองโฮตวัด ตัวโอ้ย
Oh, he saved it well.
ยิงให้มันคมกว่านี้ไม่ได้จริงๆเหรอพี่
Change.
ขอใน คลิกมา
Can someone get on the end of this?
โอ้โหไม่ได้ถึงเลยครับผม
Quite the clearance they were hoping for.
ดังได้อยู่อะ หมุน หนุนกลับมา จุนโฮฝากมาที่ซังมินโอ้โห
And a good challenge to bring that attack to an end.
พลิก บอลช้าเหลือเกินครับผม และจะเป็นเกมสวนกลับของ
And the counter looks on here. Options available.
อินชอนยูไนเต็ดอีกแล้วนะครับผม เกรโซให้มาสวยมากครับผมที่ซีวูทะลุช่องมาตัดจังหวะแรกแล้ว
Good vision.
โอ้โหไม่ล้ำหน้าด้วย corner kick เปิดมาโอ้
Now sending it in.
โห
And you need your defender to take charge.
แม่ง ทุ่มสุดตัวครับผม จองโฮโอ้โหพี่ชาย <laughs> เว มึงให้บอลมึงดูก่อนไหมเนี่ย
Well, shielding the ball admirably.
ดันเหรอดัน ทำไมล่ะดันทำไมล่ะ
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
สวยมากครับผม โอ้ยเทกว่าลานมั่วซั่วและจะเป็นเกมสวนกลับนะครับผมมาไปแล้วครับผมทางด้านของ kim junho แต่โอ้โหแรงหมดเชียร์แรงหมดแรงหมดต้องยิงอ๋อ
And missing the chance to give them a bit of breathing space.
โอ้ โห เชียร์ยิงไม่ได้ลุ้น เลย
Could cross it in here.
เดี๋ยวนะ ทางด้านของเอ็มปูโก้ให้มาอย่ายิงโอ้โหสวยมากครับ ผม
Very quick thinking there.
เยี่ยม เฮ้ยเฮ้ยไม่ โอ้โห สองนำนี่คือจุดอ่อนเลยครับผมคือเพื่อนร่วมทีมอ่ะหลายๆครั้งหลายๆจังหวะที่เสียประตูเนี่ยผมไม่อยากบอกเลยนะว่าก่อนจะโทษผมอ่ะ <laughs> จุนโฮอ่ะมันแย่งจังหวะเนี่ยอย่างเงี้ยมันแย่งมาดีมากแล้วนะผมแต่เพื่อนไปปล่อยให้จังหวะ2เนี่ย คายบอลไม่ได้อะ
So the ball is rolling again at 1-1.
แม่งเอ้ ยโดนตีเสมอเฉยเลยครับ แล้วมันโดนตีเสมอนาที80เวลาเหลือน้อยแล้วด้วยครับผม บ้าเฮ้ยอยากชนะ2นัดติดอะ
And back with Kim.
จุนโฮ เห็นแล้วครับผมเฮ้ย
And they're on the front foot, looking for a
ได้ว่ะส่งมาลูก นี้ตามน้ำนั่นแหละสุดยอดครับผม นาที83เจ้าบ้านนะครับผมซองนำ
Will be the winner.
กลับมาขึ้นนำอีกครั้งครับ ผมโอ้โห
Amazing scenes here.
รู้สึกจะเป็นกองหน้าตัวสำรองด้วยนะไอ้ลีซึงโฮเนี่ยไอ้ลีจงโฮเนี่ยเล่นกับผมแม่ง เล่นไม่เข้ากันเลยครับผมใช้คำนี้ดีกว่า มีไอ้นัด pre-season นัดแรกนัดเดียวที่เล่นกับไอ้ North East United อะ ที่มันเล่นดีอะนอกนั้นแม่ง เป็นรุ่นพี่ที่เล่นไม่เข้ากับจุนโฮที่สุดเลยครับผม ต้องมาเป็นทางด้านของฮาชื่ออะไรเนี่ย ฮันมินนะครับผมลงมาแล้วยิงประตูนะครับผมสุดยอด โอเคแย่งสวยครับผมแต่ยังไม่จบนะฮะเรายังวางการ์ดไม่ได้เอ้ยมาแล้วครับผม
And the electronic board delivers the news,
ไปครับผม จุนโฮออกขวาสุดไปเลยครับผมที่ทางด้านของซังมิ
minutes of stoppage time.
น
Options in the centre.
ซังยุกดิซังยุก หักโอ้โหเชี่ย
He really read that brilliantly.
<laughs> มึงหักข้อยังไงของมึงเนี่ย
The referee blows for full time.
โอเค แต่ไม่เป็นไรครับผมผู้ตัดสินก็
It ends in a victory for the home team.
เป่าจบ เกม แข่งขันไปที่เรียบร้อยครับผมโอ้
No complaints from the fans here.
โหเกมนัดที่ 2 ก็ยังคงเดือด อยู่ครับผม
Well, I have to say, Derek, I wasn't expecting them to win their first two games,
สกอร์เดิมเหมือนนัดแรกเลย ครับผม ท รงนำหรือ 2น้ำ
but they've done everything right.
FC นะผมสามารถ เอาชนะไปได้
Can they now keep it going? That's the big question.
2-1ครับผมได้ประตูนำมาก่อนจากจุนโฮอีกแล้วนะผมก่อนจะโดนตีเสมอนะผมและก็เป็นทางด้านของฮันมินนะผมลงมายิงประตูชัยได้จากลูกแอสซิสต์สุดสวยของทางด้าน kim junho นะครับผมชนะ2นัดรวดแล้วเอาครับผมเรามาดูตาราง k-league กันตอนนี้ครับผมต้องบอกว่ามาแบบเหนือคาดจริงๆนะผมซองนำ FC นะผมอยู่อันดับที่3ของตารางนะครับผม2นัดเนี่ยพวกเขาชนะ2นัดรวดโดยเก็บไป6คะแนนเต็มนะผมถึงแม้ว่าจะเป็นเกมแบบตึงๆมือแต่ต้องบอกเลยว่าโอ้โห kim junho คนเดียวนะผมสามารถที่จะแบกทีมขึ้นมาได้2นัด <laughs> ชนะทีมที่เก่งกว่าเราด้วยนะครับผมเพราะจริงใน k-league เนี่ยซองนำกระจอกที่สุดเลยครับผมเอาล่ะเดี๋ยววันนี้ต้องมาดูว่าเราจะเจอใครนะครับผม แล้ววันนี้เราจะออกไปเยือนอีกแล้วครับผมจะไปเจอกับทางด้านของเจจูนะครับผมหมู่เกาะเจจูนะเชื่อว่าหลายๆคนในวันอะไรเที่ยวเกาหลีต้องไปที่เกาะนี้แน่นอนครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับผมว่าเราจะชนะ3นัดรวดในวันนี้ได้หรือเปล่านะครับผม เอาครับผมแล้วเราก็มาดู
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
กันที่นัดที่3ใน เคลีกเลยนะครับผม ของซองนำนะครับผมวันนี้พวกเขาจะเจอกับ
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
ทางด้านของ เจจูนะครับผมซึ่ง <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เก่งไม่เก่งนะแต่เมื่อก่อนรู้แค่ว่า
And we have K-League 1 action coming right up for you.
เกาะเจจู เป็นเกาะที่สวยในการถ่ายรูป นะฮะ
Stuart, tell us about your...
ทางด้านของจุนโฮนะครับผมยิง2นัดติดแล้วนะครับผมสำหรับกัปตันทีมจริงๆต้องบอกว่าเราแม่งไม่ใช่กองหลังครับผมแต่ว่าจุนโฮคือทุกอย่างของทีมครับผมเราจะได้เห็นจุนโฮอยู่ทั่วสนามเลยนะ
Let's hope they show the same qualities today.
เจจู มาก่อนเลยนะครับผมคือไม่ต้องห่วงอ๋อเย็ดเค ไม่ล้ำด้วยหรือล้ำผู้สินยกธงอะ
We see that the offside flag has gone up.
กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะกูว่ากูเช็คน้ำหน้าดีแล้วนะ มันเปิดโอ้โหล้ำไปนิดเดียว คือซองนำเนี่ยเป็นทีมที่ห่วย
And teammates to play it to.
ที่สุดในเกาะเกาหลีใต้เลยครับผมโอ้โดนโคไปก่อนเชียแล้ว
To him for that header, but the goalkeeper did his job.
เราเจอ กองหน้าที่ตัวหนา กว่าจุนโฮนะครับผมแต่จุนโฮเนี่ยคุณผู้ชมดูหุ่นนะครับผมหุ่นเนี่ยมาเป็นหุ่นแบบบอกกับกองหลังเลยคือแบบ
Shim Dong-won.
หุ่นหล่อมากครับบึกบึกมาเลยโอ้โห ใจเย็นนะยังทำเกมรุกไม่ ได้เลยนะนัดนี้เนี่ย
Well, that is how to nullify the opposition.
<laughs> ค่อยๆเล่นกันนะยองทุกคน นั่นแหละแกะมาสวยครับผมมาแล้วเพราะว่าฉันคนนี้เนี่ยมองเห็นฉันสิฉันรู้ว่าพวกนายมองเห็นฉันฝากก่อนครับผมใจเย็นๆนะใจเย็นผมกำลังมาพี่ชายนั่นแหละ
Shim Dong-won.
ไปแล้วครับผม
Well, it could be for him here.
kim junho และเรียบร้อยครับผมโอ้โหยิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้วครับผมใครจะหยุดเจ้าหนูคนนี้อยู่นะฮะ ปัญหาก็คือนี่ก็มันเป็นกองหลังนะเนี่ย โอ้ผมว่าซีรีส์นี้กูจะโดนบ่นดีไหมเนี่ย แต่ว่าบอกได้คำเดียวเลยว่าไม่สนเลยว่าไอ้เหี้ย มันชอบเล่นแบบเนี้ยให้ทำไงได้อะให้รออยู่แค่หลังประตูเนี่ยแล้วเมื่อไหร่ทีมมันจะได้ดีอ่ะโอ้โหแล้วดูลูกนี้ต้องได้2ประตูนะครับเนี่ยลอดดากอีกหนึ่งประตูด้วยนะเนี่ยบอลเหม็นนะเนี่ย โค้ชบอกเล่นไปเลยเล่นไปเลยเอ้ยไม่ว่าใครจะว่าไงฉันจะไม่ชอบเองถ้าผลงานดีเนี่ยใครๆก็ด่าเราไม่ได้ถูกปะล่ะผลงานมันออกมาดีอยู่อ่ะชนะ2นัดรวดแล้วเนี่ยนำแล้วด้วยเนี่ยนัดนี้เนี่ย
Visitors have eked out a lead.
ใครจะไปคิดว่าผมดาวซันโวของทีมแม่งจะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยโอ้โห แม่งเอ้ยเกือบแล้วกู
Who's going to get on
เดี๋ยวนะแมตช์นี้เราสู้กองหน้าเขาไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
after the corner
จุนโฮตัวนี่ขนาดผม up strength มาด้วยแล้วนะแต่ว่าตัวมันหนามากครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แต่สิ่งหนึ่งที่จุนโฮมีเหนือกว่าคนอื่นคือความไวเพราะว่าความไวเป็นเรื่องของปีศาจยังไงล่ะมาพี่ชาย kim junho มองด้านในตบกลับมาโอ้โห แม่งเอ้ยกูไม่รู้จะปั้นยังไงละ โอ้แทงมาแบบนี้ก็เข้าทาง โอ้โหดูการหลอกครับผมยัดแค่ อ๋อจุนโฮมัวแต่ชื่นชมเพื่อนร่วมทีมกำลังจะเชียร์แล้วจะโดนจริงไหมเนี่ยโอ้ย ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณยองขอบคุณทุกคน แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบแค่ไหนครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยครับผมเจจูเยเต็ดเจ้าบ้านครับผมนำนั้นเอ้ยไม่ใช่ตามทางด้านของซองนำอยู่1-0จากทางด้านของ kim junho อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังว่าจะเป็นยังไงฮะ คือต้องบอกเลยว่าเรตติ้งสูงนะครับผมใน2นัดแต่ว่าภารกิจนี่กูทำไม่ผ่านสักอันเลยนะ เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะจุนโฮมองด้านในตบเข้าได้โอ้โห แม่งเอ้ยส่งเบี้ยวไอ้เหี้ย ส่งเบี้ยวมาก ระวังครับระวังระวังยิงไกลเดี๋ยวเพื่อนบล็อกไว้ได้เคลียร์มาลูกนี้บอลมาถึงที่ลีจุงโฮ มองขวาโอ้โหไม่จ่ายด้วย ไอเนี่ยงกบอลมุ่นจริงให้มาสวยและเล่น basic ฟุตบอล one two และซัดลูกนี้สุดยอดครับผม trait ทำงานแล้ว เพราะว่าจากนัดที่แล้วมันไม่มีไอ้ trait นี้ครับไอ้ trait ที่ยิงในกรอบแล้วแม่นขึ้นอ่ะจุนโฮแม่ง ยิงไปหานกหมดเลยครับผมพอมี trait นี้มันช่วยให้เรายิงเข้ากรอบมากขึ้นนะ ดูครับผมโอ้โหยิงดีขึ้นเยอะเอาล่ะอย่างนี้ค่อยฝากผีฝากไข้ได้แล้วครับผมและนัดนี้ใครจะไปเชื่อว่าจะต้องพูดคำนี้ครับจุนโฮนะครับผมมีลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับผม <laughs> ขอย้ำอีกทีว่าซีรีส์นี้ซีรีส์เซนเตอร์แบ็กนะครับ สวยครับผม ให้ออกมาก่อนนะ คือเนี่ยถ้าผมโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเชี่ยมึงให้บอลรุ่นพี่เหวมึงให้บอลเฮี้ยมากจังหวะนี้โดนตบกลับมาโอ้โหยังดีว่าเข้ามือทางด้านของกวงควังนะครับผมผู้รักษาประตูของเรา อาเชียแล้วโอเคเพราะฉะนั้นคนนี้ยังอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ ขึ้นเกมบ่ได้ขึ้นเกมบ่ได้ โอเคนั่นแหละขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วโอเคซังมินให้มา
Well, the counter chance looks very real.
จุนโฮมา ที่ทางด้านของดอง วูนะครับผม มอนมาถึงทางด้านของ
Will they profit from this situation?
จังโฮ ทางด้านของจีวอนจีวอนให้มาที่จุนโฮจุนโฮกลับไปที่รุ่นพี่จีวอนก่อนครับผม
Now he must favour the cross.
จีวอนตัดสินใจตบเข้าได้โอ้โห
Well, tremendous block.
ดองวุนมันกลับตัวไม่ได้ไงแล้ว กูก็กลับไม่ทันเหมือนกันเนี่ย ถอยครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นโอเคทุกคนกลับคืนสู่ตำแหน่งหมดแล้วนะครับผม
Jonathan Ring.
เซนเตอร์แบ็กมีตั้งเยอะลูกนี้ เจจูเลือกตบเข้ามาเอ้ย ไอ้เหี้ย
To reduce the deficit.
defense aware ยังน้อยอยู่วะ
Much alive and kicking.
ผมว่า 70 กว่ามันก็เยอะแล้วนะดักบอลไม่โดนครับผมในของจุนโฮเป็นที่มาเสียประตูไปเลยอะครับ แต่ว่าจะโทษจุนโฮคนเดียวก็ไม่ถูกนะเพราะว่าเราก็ทำดีทุกอย่างแล้วคือมันโดนตบบอลกลับมามันทำอะไรไม่ได้อะ
The cross, it's inch perfect, and the movement is good, making for a comfortable finish.
เดี๋ยวดูนะครับผม ก็ต้องให้เครดิตเจจูด้วยเนี่ยโอ้โห
It's a really great goal.
คือมันตบบอลกลับมาพอดิบพอดีตรงที่นั้นเลยฮะ
Really good contest, you have to say.
และมาไม่ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
But overall, I deserve to be in the lead here.
ไม่ต้องห่วงนะเพราะ ว่าฉันคนนี้เนี่ย
Can they now just see this game through for what will be an excellent win?
เพื่อนบอก มึงหยุดพูดสักทีไอ้เหี้ย
Conditions look pretty good for the counter-attack.
ไม่เป็นไรเพราะว่าฉันคนนี้เนี่ยแต่ว่าฉันมายังไงล่ะนายจะว่าฉันพูดไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันหลุดแล้วยังไงล่ะครับผม
Easy on the eye.
และตบเข้าใน เรียบร้อยครับผม จังดองวูนครับผมโอ้ย และคือต้องบอกว่าตอนนี้ พูดได้เลยครับผมว่า kim junho คือทุกๆอย่างของทรงนำเพราะว่าอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้ประตูหรือการเสียประตูหรือการมีส่วนร่วมกับทุกประตูนะครับผมจุนโฮมันมีส่วนร่วมหมดเลยนะฮะนัดแรกเนี่ยเรายิง1จ่าย 1นัดที่
Well, let's look at this again.
2 ก็เป็นคน
And the keeper just lost his bearings there.
ยิง1 จ่าย 1 นัดนี้ยิง 2จ่าย 1ครับ
Never in the right position.
ผม
He won't want to see that again.
ทุกประตูของซองนำจุนโฮเกี่ยวข้องหมดเลยครับผมเย็ดแค่ <laughs> ห้ามเจ็บครับผมบอกเลยเจ็บนี่คือโปรเจกต์นี้จบแน่นอน ยังมาอีกแล้วว่ะแต่ว่าใกล้ถึงเวลาบาดเจ็บแล้วผมนำอยู่ 3-1 หักกลับมายิงโอ้โห
Great chance to make it a brace, but the keeper had his say.
ช่อง โคตรเยอะแม่ เจ้า
Over it comes,
ขอนะกิ๊กเอ้ย มึงลืมหรือ เปล่า
but no one latched onto it.
แฮ ตทริกของฉันอะแฮตทริกของฉันพอประตูโอ้ย แม่งเอ้ยผู้ตัดสิน
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
ผีเปรตประ จิน <laughs> มึงให้ กูดูแฮตทริกก่อนไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรครับผม วันนี้นะครับผม
What a start to the season for them.
ทางด้านของซอง นำ FC นะผม
They look well organised, they look threatening going forward, and they work really hard to win the ball back.
ก็ สามารถที่จะ เอาชนะเจจู ยูไนเต็ดไปได้ 3-1 แล้ววันนี้พัฒนาขึ้นด้วยนะผม
Can they keep it going? That's the big question.
ยิงคนเดียว 2 ลูกเลยนะผม ผมว่าตอนนี้น่าจะขึ้นนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของ k-league และด้วย 4 ประตูนะครับผมของ เจ้าหนู kim junho นะครับผมดูจะโอ้ 9.2 เย็ดเค ฟอร์มโหด หลานทำได้ดีมากๆเลยนะปู่ภูมิใจมากๆเลยแหละแต่ว่าเราอย่าลืมนี่มันเป็นเพียงแค่ก้าวแรกนะต้องรักษาฟอร์มให้ยอดเยี่ยมอย่างนี้ต่อไปได้เรื่อยๆและปู่มั่นใจเลยว่าหลานจะต้องมีอนาคตที่ยอดเยี่ยมแน่นอนเลยเข้าใจไหมเชื่อปู่สิปู่ผ่านมาก่อนนะเอาละครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้2ปู่หลานนะครับผมได้กินข้าวกันอย่างอร่อยๆกับซุกิยากินะครับผมเอาล่ะแล้วชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง G4U แล้วก็จุนโฮต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่part หน้าสวัสดีลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม